โอเคนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีผมคนด้วยแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้คุยผมในเกม Garena Breakout กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค มานะเป็นเราจะมาต่อกันอย่างจากเดิมนะครับ มาผมก็กลับมาในเกมนี้อีกแล้วนะฮะ นะ ก็เป็นเกมที่ เรียกได้ว่า เล่นยังไงก็ไม่เบื่อนะฮะนะ ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะ จน ตอนนี้ ของก็มีเยอะมากมายนะ นี่ ตอนนี้ผมก็ใช้ตัว AK เป็นปืน AK47 นะหยินหยางที่ผมบอกว่าปืนมันโหดไง เป็นตัวปั๊มตังไปก่อนนะเหลือประมาณ2วันนะ มันก็เป็นปืนเช่านะ ซื้อถาวรไม่ได้ นี่คือข้อเสียไอ้เหี้ย โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นอันนี้ก่อนสักตาหนึ่งนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงแรงกันดีกว่า นะฮะ โอเค ด่านไหนดี เอาด่าน นี้กัน ไป let's go มาครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะหูฟังตัวนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้ามันแบบไม่ได้ยินเสียงผมไม่ค่อยชัดนะ โอเค นั่นนี่คือสับไวนะ สับไว โอเค นี่ เปิดตาแรกก็คิวเลย เกมนี้มันคิวง่ายนะ บอกเลย headshot ไปดี รู้เรื่อง รู้เรื่อง นะ มี AK อะไรก็สบาย ผมจะใช้ปืนนี้เป็นตัวปั๊มตังไปก่อนนะ
Double kill.
เล่นได้ก็เล่นนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบ ถ้าคลิปมันลงน้อยก็ขออภัยด้วยนะ ยืนดักแม่งเลย เฮ้ยมาแล้ว
Double kill.
คิวรัวๆ เท่าไหร่แล้ววะ6 คิวแล้ว โอ้ชิวๆ gaming ไว้เหี้ย แต่ผมไม่เอาเสื้อเกราะมาเนี่ย เพชรมันน้อยนะ มีแค่200กว่าเอง กระสุนจะหมดละ มาดิ มาดิ มาดิครับ
Double kill.
นี่ก็สกายเอลเดียว นี่สกายเอลก็ยิงรัวนะ กระสุนก็หมดเร็วด้วย โอเคเฮ้ย โอ้โห ไอคนนี้แม่งได้ปืนในตำนานว่ะ คือเคโหดด้วย APK Hydra เชียว เคไอ้นี่มันสุ่มปืนนี่ว่ะ สุ่มกัญชานะ เออ กาชาไม่ใช่กัญชาอะนะ กาชานี่ก็เป็นแบบสุ่มพวกลอตเตอรี่ สุ่มโชคอะไรพวกนี้นะ
Double kill.
นะ สิทธิ์ได้ก็ไม่ค่อยจะเยอะมากนะ
Triple kill.
ของผมส่วนมากจะเน้นสุ่มฟรีเอานะ มันก็ค่อนข้างแพงนะ สุ่มครั้งละ100เพชรมั้งไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ230นะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน้อยมาก ยิงเข้าไป เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะขอไป แหลกนิดนึง มาเปล่ามาเปล่า นั้นเล่นยังไงก็ไม่เบื่อนะเกมนี้ มันแบบเล่นได้เรื่อยๆ ตราบใดมันแบบเป็นโหมดยิงอัตโนมัติผมก็เล่นได้เรื่อยๆโอ้ยเฮียโดน USP ฆ่าโอ้โหย เจ็ดแม่งมันจะเล่นปะล่ะ จะเล่นปะล่ะ
Double kill.
Double kill รู้เรื่อง มาดิอ้าวหมดเวลาสักก้อนนะฮะ นะก็ถือว่า AK ก็เป็นตัวที่ยิงคนอื่นเขาได้แรงเหมือนกันนะแต่ว่าระยะมันก็ต้องแบบอยู่ใกล้ๆหน่อยนะถึงจะยิงโดนอะไรมานี่ นะฮะไม่งั้นก็บอกได้เลยว่ามันจะเล่นยากมาก นะผมก็เห็นว่า MVP ที่1เลยโหชิวๆไอ้เหี้ย มันง่ายไปนะ นะ พอเราทำเสร็จแล้วนี่ผมทำครบแล้วไงวันนี้ผมเล่นครบแล้วนะฮะ เสร็จแล้วมันมีกิจกรรมให้เรารับของนะผมกดรับไป300เหรียญ นะประมาณนั้นนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปลงแรงกันนะฮะมันก็จะมีโหมดจัดอันดับเลยนะฮะเหมือนเกม ROV เลยเพราะมันเป็นค่ายเดียวกันนะฮะ มันต้องมีโหมดให้คุณเลือกนะว่า มึงจะเล่นโหมดบอมหรือว่าจะเล่น TDM นะผมว่าจะเล่น TDM นะซึ่งโหมดนี้ก็บอกเลยว่าเป็นโหมดที่ฆ่ากันได้ยากเหี้ยๆนะเพราะลงแรงนะบอกเลย ซึ่ง เพื่อความปลอดภัยเราจะซื้อโหมดสักอันหนึ่งแล้วกันนะ เราก็ซื้อได้3วันนะฮะ นะ เอาไปสักหน่อยนะฮะให้เขาหน่อย เดี๋ยว ต้องจัดเซตก่อน นี่ใช้เป็นปืนไวดีกว่า อาวุธหลักฝั่งนี้เราใช้เป็น SCAR-L แล้วกัน นี่เลยถาวรไอ้3วัน3วัน ตอนนี้ผมก็เพิ่งเท่าไหร่วะบรอน2นะฮะ เป้าหมายต่อไปก็คือ Silver 1นะฮะ นะ โอเคกดเริ่มจับคู่นะฮะ นะอันนี้เป็น Manual Fire นะก็คือการยิงเองนะก็เลื่อนอนาล็อกยิงข้างขวานะฮะ ก็ถือว่าเป็นการยิงที่คล้ายๆ Classic Action นะถ้าใครเคยเล่นนะ ก็ถือว่ายิงได้ยากพอสมควรนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ ระเบิดไป ยิงใครวะเหี้ย แต่มีปืนนี้อะไรก็เล่นง่ายนะฮะ
Double kill.
Double kill ไปเลย บอกนะครับลงแรงเป็นอะไรที่ยาก ขึ้นอยู่กับฝีมือเดียวนะไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับปืน ทั้งฝีมือทั้งปืนนะเกี่ยวกันหมด ปืนก็ต้องเลือกซื้อปืนดีๆหน่อยนะต้องลงทุนอะไรมานี้ คิวถอยก่อนถอยก่อน อย่ายิงมากเฮีย ปืนนี้ก็ถือว่ายิงดีพอสมควรนะ นะก็ถือว่า กูก็ตายอีกแล้วนะฮะ เราเล่นสไนให้ดูบ้างดีกว่า นะโอ้ยเฮียโดน แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบสไนเท่าไหร่นะก็คือแบบใครลั่นช้ากว่าก็ตายนะอะไรประมาณนี้นะสไนมันก็เลยแบบเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผมมาก นะผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นสไนเท่าไหร่นะ แต่สไนมันก็แบบเล่นยากนะแล้วก็แพงด้วย นะตอนนี้ฝั่งมันก็นำฝั่งเราไปแล้ว ตัดได้คิวเอาคิวเอา นะก็คือฝั่งใคร50ก่อนนะก็คือชนะนะ ไม่ต้อง50ก็ได้แค่แบบยื้อชีวิตให้จนเวลาหมดนะก็คือแต้มใครเยอะกว่าก็ชนะอะไรมานี้ เย็นสับปืนเล่นเลย ปาให้เขาหน่อย ปืนแม่งดีดมากยิงยาก ชิล เฮ้ยแฟดแฟดแฟดใครลงแฟดวะ เฮ้ยมาซ้ายมาซ้าย โหเพียบเลยเพียบเลย โอ้ยเฮียโดน จนได้จนได้ ซื้อเกาะนี่ไม่ได้ช่วยเลยเลย นะพอบอกแล้วนะ ก็เหมือน ROV นะลงแรงแพ้ก็คืออันดับจะตกนะฮะ ชนะก็คือเพิ่มอันดับขึ้นอะไรมานี้นะฮะ นะซึ่งหลายคนก็อาจจะถามนะตอนนี้มึงเล่น ROV หรือเปล่าคำตอบก็คือเล่นนะแต่ผมก็จะไม่ค่อยได้ออนนะ ก็จะออนเป็นบางวันนะอารมณ์วันไหนอยากเล่นกูก็เล่นนะอะไรมานี้ อุ้ยเฮียโดนโหแพ้ เก็ตเป็ด อะไรวะ เรามีรอบสองนะ รอบเดียวไม่ได้เฮียตกอันดับไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออไม่ย่นมั้ง เออดีว่ะอันนี้รู้สึกจะไม่ย่นนะฮะน่าจะไม่ย่นอันดับ เพราะส่วนมากแข่งผมก็แข่งชนะหมดเลยนะ ก็ยังไม่เคยแบบตกอันดับเหมือนกันนะเกมนี้ เออก็ดีเว้ย แข่งชิวๆแล้วก็ต้องดูยศของแต่ละคนเขาด้วยยศใครสูงๆนี่น่าจะเล่นโหดนะ สับปืนเล่นแม่ง นี่มีคนดัก มีคนดักว่ะ
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยระเบิด ระเบิดเพื่อนเหรอวะ เช็ดเป็ด เชี่ยระเบิดใครวะสัตว์ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้ควยเนี่ย แม่งปามาใส่ผมเฉยเลยเว้ย ระเบิดเพื่อนนะฮะ ระเบิดเพื่อนสามารถฆ่าเราได้ หลบก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าลืมนะนี่การลงอุ้ยเหี้ยแรงนะฮะ พยายามอย่าโดนฆ่าจะเป็นอันดีที่สุดนะฮะ ไม่ต้องคิวเยอะก็ได้ แค่อย่าโดนฆ่าก็พอ headshot ไปเลย เฮ้ยแม่งมาวะ สัตว์ลั่นไกลไม่ทัน ต้องคอยยิงและเช็คกระสุนตลอดเวลา นะฮะกระสุนจะหมดเมื่อไหร่ก็ได้นะ อุ้ยเย็ดแม่โดนอีกแล้วนะฮะ รัวๆเลยกู ฟาร์มดอ อุ้ยโดน เชี่ยสัตว์เอ้ยพ่อมือปลาเย็ดเป็ด ปลากันอยู่ได้นะฮะ ไม่กินสัตว์อื่นกันเลยไงวะเฮ้ย กินแต่ปลา โอเคเดินไปเดินไป รถแรกแจกกระสุนนะฮะ เบิร์ดควัน มาดิมาดิ อุ้ยโดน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 ถอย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  โอ้โหเฮียแม่งตายเกลี้ยงเลย ชิบหายแล้ว เพื่อนเราแม่งโดนเก็บหมด โอ้โหเฮียเรียบ
Double kill.
เก็บสองครับเก็บสองรู้เรื่อง โอเคตอนนี้ฝั่งเรานำนะ แล้วมันตีเสมอขึ้นมาได้กระสุนหมดครับเรียบร้อย กระสุนหมดนี่คือชีวิตบัดซบทันทีนะฮะ เอ้ย เชแท็กมาดิ เชแท็กครับรู้เรื่อง ชิวเว้ย นะเชแท็กก็ไม่ใช้นานแล้วนะเชแท็กปืนนี้ นี่สับโชว์ เฮ้ยหัวใครวะ หัวใครวะไม่โดน โดนอีกโดนมาลงมา สัตว์เอ้ยหัวใครวะรู้เรื่องรู้เรื่อง ไม่ headshot ก็ยังโดนนะ คิว Hell yeah reload reload เร็ว
Taken control.
จบ ชนะนะ โอเค เลื่อนชั้นแล้วเว้ยเฮ้ย นะแต่ก็ต้องขอบอกกันเลยนะว่าไอการเลื่อนขั้นมันไม่ได้ง่ายเหมือนใน ROV นะบอกเลย เพราะว่าแค่ผมไปมันลงแรงนี่มันก็ ค่อนข้างจะยากนะ เห็นไหมมันก็ยังเพิ่มของเราขึ้นมาเลยนะของผมก็จะเป็น2ขีดอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย นะฮะ นะเดี๋ยวเราจะเก็บของมาก่อน นะโอเค นะ
Wipe the dead.
แข่งอะไรเดีย
Let's enjoy this. See who's the best.
มันมีโหมด special อันหนึ่งนะที่ผมอยากจะนำเสนอมันก็เป็นโหมดมันอันใหม่มาใหม่นะฮะซึ่งก็เป็นโหมด อันนี้เป็นอะไรวะ เป็นโหมดสู้มีดนะมีดแบบเดี่ยวๆเลยนะ นะคือทีมต่อทีมมาสู้มีดกันนะอันนี้เป็นโหมด sniper นะซึ่งเดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดู นะซึ่งก็ จัดได้ว่าเป็นโหมดที่โหดพอสมควรเลยนะ ต้องบอกว่าโหดพอสมควร เพราะแบบ คือยังไงอะใครแบบคือใครลั่นกระสุนก่อนคือคุณชนะอะไรมันนี้ คือต้องแม่นด้วยนอกจากแม่นแล้วนิ้วยังต้องไวประสาทสัมผัสต้องไวนะ ไม่งั้นคือเขาคิวคุณอย่างเดียว นะซึ่งก็บอกได้เลยว่าโหมดนี้โหมดที่ผมเกลียดมากนะ แต่จะมารีวิวให้ดูกัน เห็นไหม มือต้องแม่นเว้ย เห็นไหมคือใครลั่นนิ้วก่อนคือ มึงได้คิวนะอะไรมันนี้ อารมณ์ประมาณนั้น ใครว่าโดน เนี่ยสึกเดินมาตรงนี้ให้กูฆ่านะ ออกมาโดน มันอยู่ที่ดวงด้วยนะว่าจะเจอกับคนเก่งหรือคนอ่อนนะ โดน เกียร์ เอ้ยโอ้โหว้าว ยืนเฉยๆอีกโอ้ไอ้เหี้ย เอ้า กูก็ไปยืนให้เขาฆ่าเนาะ กำ โอเคนี่ เอา AW มา damage เท่ากันนะแต่ปืนนี้มันผมชอบอันนี้ว่ะ เก็บเรียบเลยเว้ย พยายามปล่อยปลายนิ้วพร้อมๆกันนะเอ้ย โอ้ย แม่งเลย นะบอกเลยว่าโหมดนี้ไม่เกี่ยวกับปืนว่าคุณจะใช้เป็น Barrett หรือคุณจะใช้เป็น CheyTac M200 นะฮะ มันขึ้นที่ว่าใครเหนี่ยวไกลก่อนกันนะฮะนั่นก็คือ คุณชนะนะฮะ อย่างนี้ เป็นต้น นะ คือโหมดเกมนี้คือมันต้องกดค้างนะสำหรับ sniper นะ เป็นการเล็งนะ เป็นการเล็ง เวลาปล่อยก็อย่างนี้นะฮะ พอปล่อยก็คือจะเป็นการปล่อยกระสุนออกจากลำเพลิงนะฮะ ประมาณนั้นอะไรมานี้ นะ ขออีกสักคนหนึ่งได้ปะ เอามาเอามาเอามา ออกมา เฮ้ย แม่งไม่โดน เดี๋ยวเราเย็นๆ ค่อยๆเข้านะฮะ อย่ารีบ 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 มันมีคน มันมีคน มันนี้คน ไม่โดน ไม่โดน กระสุน กระสุน เอาเชี่ยแล้วมึงเพื่อนตาย โอ้ย ตอนนี้เราแพ้มันแน่เลยวะ เชี่ยฝั่งนู้นแม่งก็แม่นเกิน นี่คิวเดียวเองเนี่ย เรียบร้อย มามีดเดี๋ยวกูมาไอ้สัตว์ มีดผมก็ใช้เป็นปังตอนะฮะ แต่มันสั้นมากเลย ไม่เหมือนใน PB นะฮะ นะแต่เกมมันทำมาขนาดนี้ก็ได้ก็โหดแล้ว นะ อย่าไปเรื่องมากเลยนะ นะผมก็คิวไป5นะ ตายไป6กันเลยเชียว นะ เวลเท่าไหร่ 22 แล้วนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันก็จะมี skill ให้คุณอัพนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่แบบ skill แบบเอฟเฟกต์ที่อะไรปล่อยกันตุ้มตามตุ้มตามไม่ใช่นะฮะ เป็น skill สำหรับความแม่นของปืนกระสุนเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ นะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราสามารถเล่น sniper แล้วก็ทำอะไรได้ง่ายขึ้น นะฮะนะ โอเคสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคสำหรับใครอยากโหลดก็เหมือนเดิมนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวคราวหลังเราจะมามีเกมอะไรใหม่ๆมาอัพ เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูนะนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมขอใส่อันนี้ไว้ก่อน นะเพิ่มความจุกระสุนนะฮะ นะ โอเค เรียบร้อย นะ ซึ่งปืนสำหรับเกม Breakout มันก็มีมากมายนะ นี่ปืนในตำนาน ไหนวะ อันนี้อัปเดตมาใหม่ ใช่ อันนี้อัปเดตมาใหม่ AK Unicorn นะนี่เป็นอาวุธนะฮะ มีตั้งแต่ Barrett ไปยันถึง AWP นะฮะ นะ มันก็มีเยอะมากมาย AWM ดิ นะ Striker W22 ก็ยังมีนะฮะ นะ นี่ก็โหดพอใช้ได้ นี่ MP5 ก็มี นะฮะ UMP ก็มีนะครับ ไปจนถึง AK47 กับ M4A1 กันเลยทีเดียว นะ ก็ถือว่าปืนนี่มีให้คุณเลือกสรรมากมายหลายแบบนะครับ นะมันอัปเดตมาเรื่อยๆนะ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละสอง อาทิตย์ละเฮียอะไรบ้างก็มีเยอะนะ นะสำหรับระเบิดนี้นะก็มีมานะ ก็พอแรงใช้ได้ นะตัวละครก็จะตอนนี้ยังไม่อัปเดตนะฮะ ก็ต้องรอทางค่ายเขาอัปเดตกันต่อไป นะนี่ก็เป็นอาวุธตำนานนะ ต้องสุ่มจากกาชาเอานะฮะ ซึ่งการสุ่มนี้ก็ไม่ได้บอกเลยว่าคุณจะโชคดีอะไรขนาดนั้นนะ บางทีสุ่มเจอไปเป็นอาวุธตำนานมีให้เช่า3วันบ้างเฮียอะไรบ้างนะ มันไม่ได้ถาวรทุกอันนะ โอเค ต้องเข้าใจด้วยนะ โอเคนะฮะ นะผมก็บอกได้เลยว่าเกมนี้ผมไม่เคยเติมนะฮะ นะบอกตรงๆเลยไอ้ที่คุณเห็น200อย่างเงี้ยคือ ผมเก็บจากรายวันแล้วก็เล่นภารกิจเอานะ ไม่เคยเติมเฮียอะไรทั้งนั้นนะ ผมสาบานจริงๆนะฮะ Breakout กูไม่เคยเติมนะ เล่นสดๆเอาอย่างเดียว โอเค ก็เดี๋ยวจบมาแค่นี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากเล่นก็เหมือนเดิมลิงก์อยู่ใต้คลิปบอกไปแล้วนะ โอเค นะก็ลองไปหลบเล่นกันดูนะ มันก็เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปละ